Are permitted to be taken on board in this kind of flight. And will be controlled during the flight. Thank you. การประกาศสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ผู้โดยสารสามารถนำแบตเตอรี่สำรองและแสดงความคิดเห็นอย่างชัดเจนขณะเกิดเหตุไฟฟ้าระหว่างสนามบินถึงสถานีสนามบินนำติดตัวเครื่องบินอากาศยานได้ยกเว้นท่านละสองชิ้น ทั้งนี้ไม่สามารถตรวจดูสินค้าได้ทันทีและเป็นกรณีขอบคุณค่ะ According to the notification of the Civil Aviation Authority of Thailand, each passenger is permitted to carry one personal battery for once. If the battery is late, please use the alternative compartment. Batteries should also be and mouse in carry-on bag only. It is not allowed to carry your carry bags in checked baggage. Thank you.
เชิดไปไหนอ่ะ เชิดเวอร์ เชิดจริง
ไปทานกาแฟค่ะ
เชิด มานั่งไหมอ่ะ
มีเสือมานั่ง
แต่ตอนแรกครับ
เราเป็นดารานั่งได้หมด
เป็นดาราอีกแล้ว
เอาอะไรป่ะ เอาส้มหรือว่าเอ็มร้อย
หน้าสดเวอร์แม่เพชรสดแบบสุด
ไม่บ่อยลูกแชร์หรอคะ
แชร์ได้
อะไรเราจะส่ง
โดนบล็อกเวอร์ อุ๊ย ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่จะ support วันนี้นะคะ เราจะเริ่มไลฟ์สดกันตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสองนะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นเราจะไปเชียร์แอนโทเนียด้วยนะคะ เราจะดูไลฟ์สด น้องแอนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเร็วนะคะสำหรับใครที่จะไปป้อนอาหารน้องช้างกับพี่ตองกับ บาบาร่านะคะ ก็เป็นวันนี้ค่ะ
เอารูปนี้เขาดูเลยลูก บอกว่าเพื่อนจองไว้ให้แล้วค่ะ
ดีค่ะแม่สวัสดีจิ๊บค่ะสวัสดีพี่เพชรพี่ตองสวัสดีค่ะ
อีเบียมาถึงโรงแรมแล้วว่าเธอ
แม่อยู่ไหนอยู่ที่สนามบิน สนามบินบุรีรัมย์ค่ะ ถึงสนามบินบุรีรัมย์แล้วค่ะเสียงดาราเวอร์
ตองรักเหรอ
มันคือมั่นค่ะ
สุด
ผมคือตองนาตาลีนะคะราชมเวอร์ใช่88สีค่ะสีผม เพชรไปกรุงเทพคนเดียวค่ะไปเจอกับน้องเบียร์ที่นู่น
เบียร์อยู่กรุงเทพแล้ว
ตอนนี้น้องเบียร์ถึงกรุงเทพแล้วอุ้ย ทาครีมก็ไม่อยู่นะจ๊ะผิวแห้งเวอร์ จะต้องไปซื้อไอ้นั่นละ เขาเรียกว่าอะไรนะ วัสลีนนะมันแล้วผิวมันจะอยู่ ผิวแห้งคือแตกเวอร์
ฟิลเตอร์ฉ่ำเวอร์
ถอดชุดกะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะวันนี้ไลฟ์สดให้อาหารน้องช้างประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะคะเป็นต้นไปนะคะ เรามาบ่ายโมงนะคะวันนี้สิ น่าสน
อุ้ยขนาดแต่เช้ายังมีคนดูเยอะขนาดนี้เนาะ ลืมแว่นตากันแดด ตาโซเวอร์
ตื่นขึ้นเครื่องกี่โมงพี่เพชรน่าจะออก8 โมงนะคะก็จะได้นั่งตอแหลอยู่กับนางอยู่ตรงนี้ก่อนอ่ะนอกจากนางเข้าไปเลย
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบิน FD 3522 FD 3522 ซึ่งเดินทางมาจากท่าอากาศยานนานาชาติ
8:30ค่ะ
เอาฝากบอกทุกคนหน่อยสิว่าวันนี้บ่ายโมง
ดอนเมือง ที่ จะมาถึงท่าอากาศยานบุรีรัมย์เวลาประมาณ
เราได้นั่งแบบว่าหน้าสุดเลิศเวอร์
8 นาฬิกา
ดาเวอร์เนาะ
เขา
8 นาฬิกาขอบคุณค่ะ Attention please, Thai Airlines Flight FD 3522 FD 3522 from Don Mueang International Airport, Bangkok will be arrive at Buriram Airport about 8 a.m. 8 a.m. Thank you.
แม่เพชรน่าสดมากผีมากค่ะ
สวยมากค่ะ เป็นสับเกาหลีอะครับเห็นไหมล่ะ
เลิ ศ
คนดูบอกว่า อุ้ยฟิลเตอร์อะไรนี่ ฉ่ำสุด คนดูเยอะเวอร์
ไฟนี่ค่ะไฟสนามบินมันสวย
ดาราต้องมีคิวนิดนึงเนาะ
อืม
ผู้ชายตกใจ
เติมเลยจ้า อืม
เพื่อนอยู่ข้างนอกเมื่อกี้ที่ทักทายกัน
หรอ
เพชรไปกรุงเทพ10 วัน แล้ว
สมควรที่จะเป็นนานาชาติอยู่เพราะว่าฝรั่งเยอะเนาะเมืองแก ไลฟ์สด ส่งดาราขึ้นเครื่องเลยนะคะติดตามเฟซพี่เพชรเงียบลอยอ่ะอ๋อช่วงนี้นางยังนี่ไงเบียร์โทรมาอีกแล้วรับนางสิ
ว่าไงลูก สวัสดีค่ะ
สองคนในตำนาน
เอาใหม่สิคะ เออชื่อเพชรปะปลาค่ะชื่อเพชรค่ะ จองไว้เมื่อวานนะคะคุณน้องที่บอกว่าจะเข้าแล้วเราก็บอกว่าจะเข้าตอนประมาณ9 โมง8 โมงอะค่ะ มีหมายเลขการจองอยู่ที่ส่งให้แล้วไม่ใช่หรอ
ฝรั่งเยอะเวอร์
ใช่ค่ะ
หน้าไม่แต่ง ไม่ให้เกียรติสนามบินค่ะ
ใช่ค่ะจองห้องเตียงคู่ไปค่ะถูกต้อง
เห็นคิวได้แค่หัว
ขอบคุณมากค่ะคุณน้องเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ข้างหลังคือเกาหลีเหรอคะงง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ข้างหลังคือเกาหลีเหรอ
ไหน ไม่ นักข่าว
อืม ทำไมมึงรู้ไปหมดล่ะ
เอาบุรีรัมย์ซุปตาเข้ามาบ่อยเวอร์แม่มีทั้งแข่งบอลแข่งรถ พิธีกรเลยหมดทั้งช่อง
เลิ ศ เทสฝ่อมากแม่
โอ๊ย แมทก็ไม่มี
เออในรถมีนะทำไมไม่เอาล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เราก็เลิกไม่ใส่กันแล้วเนาะ มาสรวนในไลฟ์สดตองไม่ได้นะคะเพราะตองไม่ได้สนใจค่ะบล็อกอย่างเดียวค่ะ อย่าลืมว่าคุณคือตัวแม่ค่ะ
ก็จะไปตอบ
บล็อกค่ะ ไปปลอมมาใหม่ลูกปลอมจนมือหยิกไปเลยค่ะ
ด่าก่อนค่อยบอกค่ะ
เอาจริงๆรีบมายังไม่ได้ทาครีมค่ะขาแตกเวอร์ ดีค่ะแม่แม่สวัสดีค่ะ นี่โทอีกไม่กี่ปีสนามบินสนามบินบ้านนางเพชรอ่ะบุรีรัมย์อ่ะเขาจะเปิดแบบว่า แบบ open แล้วนะมาจากภูเก็ตมาลงที่นี่มาจากเมืองนอกลงที่นี่ได้แล้วนะใหญ่เวอร์ดูท่าทางเหมือนดอนเมืองแล้วอ่ะ
เหรอคะ มาจากต่างประเทศก็มาลงที่นี่ได้เลย
ใช่ค่ะ
นะ
แถบเอเชียก่อนค่ะน่าจะสิงคโปร์มาเล
ค่ะ
เวียดนามประมาณเนี้ยครับ
พี่คิดว่า จาก อังกฤษอะไร
เขากำลังพัฒนาค่ะ
เอเชียแปซิฟิกอะค่ะประมาณเท่าไหร่ ดูคนบุรีรัมย์ไม่ทัวร์ฝรั่งเยอะมาก
เนาะฉันยังอึ้งเลยดูดิ
แต่เพชรจะทำไม่ได้คง
แต่เพชรทำไม่ได้
ทำได้แต่ทำจริง แต่ก็เอาแก่ๆนะ
สวัสดีน้องสาวทั้งสองสวัสดีค่ะ
ไปอีกที่
เอาจริงแกคนเยอะอยู่นะมาตอนไหนคนก็เยอะตอนนั้น เสียดายทริปเกาะสมุยนะคะพี่เพชร
ใช่ค่ะ
กับหัวเหรอ สวัสดีแม่ตองแม่เพชรค่ะ กลับบ้านต้องเข้าเซเว่นไปซื้อนั่นละ โวสลีนทาผิวอีดอกเอาไม่อยู่ติดตาเอาไม่อยู่ เลิกค่ะ ทำไมแม่ตองกลับเร็วจังแม่ตองกลับน่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้าค่ะวันนี้ฝากด้วยนะคะวันนี้ก็คือให้อาหารน้องช้างก็เป็นเวลาบ่ายโมงบ่ายสองนะคะเป็นต้นไปค่ะ เราก็จะรอดู feedback ลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆถ้าแบบว่าคุณนายเจเน็ตบอกว่าเอ้ยอยู่ต่ออีกหนึ่งวันก็อาจจะอยู่ค่ะหรือว่าชลิดาว่าพี่ต้องอยู่อีกหนึ่งวันไหมอะไรอย่างเงี้ย คิดฮอดเนื้อแดดเดียวยายตองพานอส เจเบียหวันเจี๊ยบพี่เพชรเตียงคู่มันยังไม่ถึงเวลาเช็คเอาท์ เรามาถึงก่อนเหลือแต่ห้องเตียงเดี่ยวเอาไง
ก็เอาเตียงเดียวไปซิก็นอนด้วยกันก็ได้เตียงเดียวเลยค่ะ
มัน
เตียงเดียวไปเลยค่ะ
ไหนว่ากลับอังคาร ตอนแรกก็ว่าจะกลับวันอังคารวันอังคารก็อังคารค่ะดิวมาค่ะเลย โอ้
เตียงเดียวค่ะถึงจะ
ไม่ตอนแรกก็กะว่า เราจะได้เต้นเรียงวันมากเกินไปไหมวันนี้เราจะเต้นอีกหนึ่งวันใช่ไหมถ้าพรุ่งนี้บอกว่า feedback ดีคุณนายบอกว่าอยู่ต่ออีกสักหนึ่งวันคุณนายเจเน็ตก็อาจจะได้เต้นวันจันทร์อีกหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ย
ที่บอกมันเต้นหลอกสามวันนะ
เนาะ ก็นี่คิดว่าเลย
เดี๋ยวจะแอนตี้ช้างมัน
เครู้เรื่อง
อุ้ย พี่คือหล่อมาก
ไหนอันนี้เหรอ เสื้อน้ำเงินเหรอ
แล้วโนเปียวเหอะ ได้พ่อ
ตอแหลมนี่ไม่จิกกระบาลเขาเนาะ
ได้พ่อเมียนี่
หมาบูไฮน้องตัง น่าจะเป็น แบบเดิมนะคะเดี๋ยวคุยกับน้ำหวานก่อนก็ทำงานวันนี้เสร็จนอนบุรีรัมย์บ้านดาราอีกหนึ่งคืนตื่นเช้าพรุ่งนี้วันจันทร์เช้าวันจันทร์อาจจะกลับวันนี้วันอะไรวะวันอาทิตย์ น่าจะกลับเป็นวันอาทิตย์ค่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องคิดถึงพี่ตองนะคะแต่ดาราเขาจะเซตตารางให้มาเรื่อยๆค่ะเขามีตารางของเขาแล้วค่ะ เพชรไปไหน
ใครอ่ะน้องตังเหรอพี่เพชรไปรับแอนโทเนียที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
ตัง ดาราบินกี่โมง
อีกครึ่งชั่วโมงค่ะ
อุ้ยกล้องสวยจังเลยอ่ะ ตายริ้วรอยไม่มีเลยอ่ะ
ใช้ฟิลเตอร์อะไรคะเนี่ย
ลูกสาวบอกว่าผู้ชายข้างหลังมองแม่เลยฝันด
ก็ไม่ต้องแต่งตัวกะหรี่อะค่ะ
ี อีฟอร์ที่สนามบินมาฝากเอาจริงๆเธอ ก็น่าแปลกใจเหมือนอยู่สนามบินดอนเมืองอะไรเงี้ยฝรั่งเยอะมากเมืองนี้เอาจริงๆ
โอ้สภาพไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้ค่ะ
ทำไมกล้องมือมันถ่ายรูปไม่สวยล่ะ
ดารา ขี้เกียจแต่งรูป
พี่เพชรนั่งเครื่องเจเบียร์นั่งเรือเลิศ
จริงเหรอเจ๊เบียร์นั่งเรือมาเหรอ
น้องเบียร์ไปถึงโรงแรมแล้วค่ะถึงกรุงเทพตั้งนานแล้วแต่เมื่อเช้า พี่เพชร อะไรอ่ะคุณวิกฤตคืออะไรใครวิกฤตวะ
ชูชาย
อ๋อ
ใช่
ไปรับพี่เพชรที่สนามบินไหมคะ เคยเจอพี่เพชร ที่ข้าวสารตัวจริง ตัวเล็ก soft เวอร์ยอมลูกสาว มันสวยเวอร์ สิริประภานีแตก ลูกสาวเหมือนนีเวอร์
เหรอ
มันติดตามเราตั้งแต่มันเป็นหัวปกแต่ตอนนี้มันผ่านมันมีหีหมดแล้วจ้ะสวยเวอร์
พี่ไปกทมวันเดียวค่ะ
จะเอาป้ายไฟไปรับค่ะชอบคู่ดูโอคู่นี้สุดๆดี เห็นไหม แม่จำมึงได้ใช่ไหมติดตามแม่ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนักเรียนหัวโปกกระโหลกกระเหลกอยู่เลยจนตอนนี้พานมพาหีหมดแล้วอีดอก เคได้ห้องละนอนแป๊บ ไม่ได้นอนมา3 เดือนวิ <laughs> หล่อนมันเลิศน่ะ คู่หยุดโลก แอร์เอเชียค่ะ เช็คอินกี่โมงอ่ะ
แรงมากเลยนั่งแถวแรกเลยเลิศ
ไม่มีคนไปค่ะ
นั่งกำหนดนางงามอีเกี่ยวกับคนหลอกค่ะ
เลิศ
ดูเด็กไอดอลล็อกที่ให้มันเบอร์แรกเลยว่ะคนเลิศเลยอ่ะโอเคอ่ะ
เลิ ศ ตั้งแต่ชิคๆใสๆค่ะ เอาทำไมเน็ตกูเริ่มตกล่ะ
เฮ้ยคนดูเช้ามากอีดอกไม่ตื่น
คนดูเยอะเวอร์
ไม่นอนกันหรอคะ
เจเบียหวานเจี๊ยบ เลิศ
แล้วอีแน่ยังสบายดีไหมเพื่อนแม่อีเป้อีเปอร์อะไรอ่ะ
มันก็สบายดีตอนนี้มันไปทำเกษตรมันไปทำไร่ฟักทอง
หรอ ไม่ทำงานราชการแล้วหรอ
โอ้ยมันออกค่ะเขาญาติพี่น้องมาทำไร่เกษตรไร่ฟักทองเขาได้เงินเป็นล้าน
ต่อปี
เขาปลูก20 ไร่อ่ะเขาได้1,060,000มันเห็นพี่มันว่าหนูว่ามันทำงานราชการไม่ได้เงินล้านมันได้ออกมาทำรอบแรกมันลงไป30,000ตายค่ะรอบสองมันลง30,000ตอนนี้จะได้เก็บผลละพอดูมันจะได้เงิน หุยโท จะเล่าอะไรให้ฟังว่า ร้านอาหารปักใต้บุรีรัมย์อร่อยมากไปกินกับอีเพชรเมื่อเช้า ไม่ได้มีโอกาสไลฟ์สด
คันนี้เนาะ
ทุเรศอีนี่
เจอคนหล่อๆคันนี้อ่ะ
แม่ เลิศ จนผู้ชายเดินหนีเลยเขากลัว มึงก็พูดเกินจริงเนาะอี ปากบอกว่าเป็นดาราแต่ผู้ชายนั่งเดินข้างๆคันหีโอ้ย
เขามีกาแฟกระป๋องเหรอวะ
ก็มีกาแฟชงเป็นอะไรไม่กินก็ดีดไปสิ
เนี่ยก็ขึ้นไปนอน พี่แอมสวัสดีค่ะพี่แอมไปกรุงเทพค่ะ
สวัสดีค่ะ ดาราตื่นเช้าเวอร์ ด้อมพี่เพชรไปรอพี่เพชรที่ดอนเมืองแล้วนะ200ดี
เวอร์หน้าสดค่ะ
สวัสดีค่ะสองแม่สวัสดีค่ะ
เหลือชื่อแอนโทเนียด้วยนะ
คนใส่เว้นหนีเพชรไปเลยแล้วใช่เพราะว่านางบอกว่านางคันหีใครจะไม่กลัวเลยอีดอกเขาเป็นผู้ดีค่ะ อืม อืม ชีวิตนางมีความสุขเวอร์นางเห็นผู้ชายแบบแต่งตัวดีๆเดินเข้ามาอะไรนางจุ๊ๆจะตายอีดอก ล่ะ ต่อไปก็จะมี shop หลายๆ shop เนาะพอทำเสร็จอะ
สุด
ใหญ่เวอร์ ไปรอลุงตีค่ะดี ตอนนี้อยู่ไหนกันคะ สนามบินบุรีรัมย์ค่ะ จริงไหมคะที่คุณวีกิจมารอพี่เพชรที่ดอนเมืองใครคือวีกิจวะ ฮะ
ผู้ชายหนู
โอ้ย สวย ไปด้านนานหน่อยนะคะ
ไม่นานค่ะ แสหลายแล้วหลายสิ่งแล้ว แค่มาบอกแค่นี้แหละค่ะว่าวันนี้จะเริ่มต้นไลฟ์ตอนบ่ายโมงนะคะดูฝากพี่ตองด้วยนะคะส่วนเพชรชี่ไลฟ์ตอนบ่ายสามนะคะทุกคน ไลฟ์พร้อมกับเจ๊เบียร์คนละยำนะคะบ่ายสามโมงฝากติดตามด้วยนะคะ
รีบมาค่ะอีกกล้วยคิดถึง แม่เพชรไปร่วมงานกับเจโซเหรอคะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ไงคุณวิกิตมาแล้ว Good morning ค่ะวิกิต
นี่เหรอผู้ชายหล่อน
ใช่ วิกิตสั่งน้ำพริกได้สิ สักห้าห่อ
พี่เพชรเมื่อคืนลำเอียงไหมคะให้คะแนนอุ้ย
ไม่ค่ะ
นี่ชมนางอยู่นะภาพลักษณ์วางตัวดีสวยมารยาทดีแต่มีตินิดนึงคือแบบว่าเขาตอบคำถามดูติดตลกนางก็ตอแหลเวอร์เป็นกรรมการไม่มีสิทธิ์อีดอกตอแหลแบบสุด
สุด ไม่อดไม่ได้ ไม่อดไม่ได้เพราะลูกสาวคนนั้นเขาขายขำไงแล้วมันก็ตลก
ก็กำลังคอมเมนต์อยู่ว่า
เราเก็บอารมณ์เราเป็นคนที่เก็บอารมณ์ไม่เป็นอยู่แล้วไง
วางตัวดีอะไรอย่างเงี้ยกำลังได้เลยอีดอกว่าเขาตอบคำแต่จริงๆคำถามมันคือคำตอบเขาตลกอีเพชร ดูตอแหล ไลฟ์บ่ายสามไลฟ์ทั้งวันเท่ากับไลฟ์ทั้งวัน ไม่ช่วงเวลาช่วงบ่ายโมงบ่ายสองอะไรอย่างเงี้ยพี่ตองจะต้องใช้ Facebook นางไลฟ์ค่ะฝาก support ด้วยนะคะวันนี้คู่กับบาบาร่าอีกหนึ่งวันก่อนกลับกาฬสินธุ์เนาะน่าจะเป็น ถ้าไม่มี plan เปลี่ยนแปลงก็กลับเป็นเช้าวันจันทร์เลยนะคะ
สั่งได้ครับตอนนี้ผมเริ่มขึ้นเยอะแล้วอยากเอาบางลงไม่ใช่ดาราจะได้มีค่าแท็กซี่สั่งสัก5 ห่อ 10 ห่อหน่อยสั่งไปบริจาคอะไรเงี้ยดาราไปกรุงเทพต้องแบบต้องใช้จ่ายเยอะอะไรเงี้ยค่ะทำวันอังคารเดี๋ยววันอังคารส่งให้ค่ะ
รับงานเป็นกรรมการเท่าไหร่นะไงมาอีกแล้วรับค่ะ
ถ้าบอกว่ารับฟรีเชื่ออ๋อใช้ไปเป็นกรรมการเหรอ
เจโสไม่รู้ได้เติมมาบ้างยังเลย
อย่าไปใส่ร้ายเขานะคะเขาฟ้องได้นะไม่มีหลักฐานอ่ะ รอดูชุดเพชรปะปะลาหน้าเป๊ะวันนี้นะคะ
สะพรึงดาวเวอร์ใบสีได้ปะ
ไม่ได้
วุ้ยตอแหลเวอร์อีดอก
ไม่ได้เลย
ใบสีให้สีผมพี่ตองเลยค่ะ
อีดอกแรงมาก
เลิศ ลาบูตองเวอร์ เพชรอาบน้ำยางอาบแล้วค่ะ
ยังไม่เคยอาบน้ำตอนเช้านะคะ
นครชัยแอร์พักก่อนเหรอแม่วันนี้ใช่ นางมีแบบว่ามีคน support ว่าซื้อตั๋วเครื่องบินให้นายเหรอ
หัวแตกจ่ายเองค่ะให้ตายต่อหน้าไฟ
เลิศ
กดจ่ายต่อหน้าน้ำหวานชัดๆอุ้ยคุณวิกิตน่ารักอ่ะขอชื่อที่อยู่ด้วยนะคะได้ค่าแท็กซี่แล้ว
ใช้เฟซแม่เพชรระวังคลิป แต่ดูอ่อยผู้ชายไปทั่วเนาะจะนั่งร้องไห้โดนเจโซด่าไหม
ไม่ผัวหนูชอบอุดหนุนหนูเมื่อวานหนูแอบน้อยใจเลยนะเขาอุดหนุนกล้วยแม่หวีนึงแต่ว่าเขาอุดหนุนกล้วยแม่หวีนึงใช่ปะ
ว่า มึงไปดูหมดเลยเหรอ
แต่เขาอะเอาไม่ดูจะช่วยแชร์แต่เอาที่ได้เหรอหนูกำกับยิ่งกว่า
เออเลิศเลิศแล้วไงต่อเออแล้วไงต่อ
แต่ว่าอุดหนุนน้ำพริกหนูทีละ2ห่อเอ้ยไม่เวลาหนูขายอ่ะอุดหนุนนมหนูทีละ150แต่ว่ากล้วยเป็นหวีเมื่อวานโอ้โหทำบุญได้
เครือนึงอะเหรอใช้ก็เครือค่ะ
สาธุค่ะ
พูดให้ถูกค่ะเครือ
สามีโอนเงินแล้วก็ชื่อที่อยู่ให้เลยนะคะเดี๋ยวกลับมาวันพรุ่งนี้จัดการให้ค่ะ
ไม่เก่ง
แม่ชอบนั่งเครื่อง
เพราะเขาเอ็นดูบาบาร่าเนาะ
ดิฉันชอบนครชัยแอร์ค่ะเพราะมันนอนได้สบายๆแต่อันนี้มันเช้าเกินขอบินเถอะมันเหนื่อย
นางนั่งเครื่องค่ะ
ถ้าเดินทางกลางคืนจะชอบนครชัยแอร์ค่ะ อ๋ออุ่นหนุนน้อยๆแต่นานๆส่วนพี่ตองนานๆเขามาที
เออแม่เขารู้จักความเขาเลิศ
ไม่ต้องให้เมียทวงนะคะค่าน้ำพริกเพราะว่าเมียถึงกรุงเทพปุ๊บเมียต้องแบบว่าคือได้ส่งแท็กซี่โอ๊ยเหรอ ขอชื่อที่อยู่ด้วยก็เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ
เขากินจนน้ำพริกจนอ้วนอ่ะเลิศ
ไม่ใช่ค่ะเขากินจนผมบางค่ะ ใส่ผงชูรสเยอะผมร่วงหมดแล้ว
หรอ หรอ
คุณวิกิตดูดิมีแต่คนมองหีเพชร
อืม
วิกิตดูดิหีมันหกนูนนะ ดูสิ มีแต่
เลิศ
คนมองหีเพชรทั้งสนามบินเลยค่ะแรงมาก
เลิ ศ
ผมเป๊ะครับเลิศ
เออ
รับผัวตรงนี้แหละผมเป๊ะครับ เดี๋ยวกูดูก่อนถ้ายังไม่โอนกูด่า ผมเป๊ะชอบนักผมเป๊ะครับวิกิตแล้วจะมาหาเพชรที่สนามบินไหมเนี่ย ลัดติ้วซะขนาดนั้น เดี๋ยวกูดูก่อนถ้ายังไม่โอนจะตบนะคะยังไม่ได้โอนค่ะคุณวิกิต
เลิศ
คุณวิกิตดูหีเพชรดิ
เออมีตังค์
หน้าเลียปะ หีเพชรหน้าเลียปะ อ๋อยังไม่โอนนะคะ ฮีโจกระบอกเลยมากๆแม่เลิศ <laughs> เลิกค่ะ ฮีดาราลูกพี่เพชรเลิศว่ะ
เอะยืนที่สนามบินโจฮีงง อีดอก ไม่แปลกใจเขาด่านางเน็ตไอดอลชั้นต่ำ เออดูผู้ชาย
ใคร
ละ
ใครพี่เพชรเลิศดีแล้วฝรั่งเยอะมากมองหีเพชรยายคนมาก เออมัวแต่นั่งตอแหลกูดูเวลาก่อน 7:55ต้องเข้าเกตโอเค
7:55ยังอ่ะ
ยังค่ะ
จะกลับไปนั่งตอแหลพักผ่อนค่ะ พี่ตองสวยเหมือนเดิมขอบคุณค่ะ
เลิศ โอ้อีก15 นาที
ชั้นต่ำพี่ตองบอก ก็อย่ายืนแบบว่าเห็นผู้ชายเดินผ่านอย่ายืนแบบ โอ้ตาย
โอ้ยเกือบลืมเลยเห็นไหมล่ะเป่าดารา ใส่พระพิฆเนศก่อนปกปักรักษา พระแม่ลักษมีค่ะ
อืม อืม
พี่เพชรคันหัวควยไหมคันมากค่ะ ตอนนี้อยากถึงกรุงเทพมากใช้เจเบียร์สระผมให้ หนูก็มองแม่ทำเป็นหนูหนูก็มองแม่ทำเป็นหนูคืออะไรวะ
ถ้าเป็นหนูหนูก็มองแม่เอะยืนอีดอกเอะ
อ๋อ ก็ดูชุดดิ ชุดมาสนามบิน รั่วสุดๆ โอ๊ยอีเกตอีเกตเสร็จวิกฤตออกไปโอนเงินมาอยู่ วิกฤตออกไปโอนเงินให้เพชรอยู่หรอคะ ไม่รู้กรรไกรจะผ่านไหมนะเอากรรไกรตัดขนตาเข้าไปด้วยแต่ปกติในประเทศไม่ค่อยซีเรียสหรอก
ฝากด้วยนะคะวันนี้พี่ตองไลน์นะคะเป็นเวลาบ่ายโมงบ่ายสองนะคะเพราะว่าบ่ายสามน่าจะแบบน้องแอนโทเนียน่าจะมาแล้วคนเขาก็จะไปอยู่ที่นั่นหมดเลยนะคะยังไงก็
เหนื่อย วันนี้ก็เธอทั้งประเทศอุ้ยอีปูทั้งประเทศต้องไล่โซ่หอมร้อน
อุ้ยคืออะไรอะลูก
หอมมาก
ไม่ใช่เกย์หรอ
ไม่รู้อ่ะโอ๊ยเก่งไม่เก่งหนูกินหมดแหละ
ลูกสาวค่ะ อุ้ยตายแล้วเวอร์
ทีแม่โหนกนูนสุดๆดูอะไรอยู่จะออกไปโอนเงินวีนซ้ำเลยโอ๊ยเขาถือกล้องตามดาราดาราต้องเข้าไปข้างในละ ไปในเกตละเจอกันที่กรุงเทพนะทุกคนค่ะ
ไปค่ะกูจะได้กลับบ้านค่ะ เดินค่ะ นี่ดอก
ฝากพี่ตองด้วยนะคะทุกคนฝากไปเชียร์พี่ตองด้วย แม่ดูหีดิ
เอออย่าพูดบ่อยเดินค่ะ
ผู้ชายทุกคนมองมาที่หีกันหมดเลย
เออละ เฮ้ยเหนื่อยกับนาง
ทางเข้าผิดทางค่ะ
ไปค่ะ ตื่นเช้ามากยังไม่ได้ทาครีมเลยอะค่ะไปเร็วๆจะไปหาซื้อครีม ด้วยความตอแหลของนางเนาะพอเห็นผู้ชายเสื้อดำเขาพอเห็นผู้ชายเสื้อดำเข้ามาหน้าตาดีเช็คอินนางก็เดินมาประกบเขาเลยค่ะ ค่ะไม่ต้องตอแหลมากค่ะ เออใจจริงนางก็อย่าไปประกบไปกอดแขนกอดอะไรเขานะคะแต่ทำไม่ได้ค่ะ เออ ดูความคันหี ดูเสื้อดำสิเธอ เขากลัวแล้วนะ นี่เบะแค่ดูปากพี่ตองก็รู้นะทุกคนอ่ะไปละเพราะว่า จะได้กลับไปนอนเมื่อคืนนี้คือแบบไม่ได้เต้นนานมันปวดเอวอะแกจริงๆอัน ดูปากเบะหน้าอย่างนี้เลยพอเห็นผู้ชายเสื้อดำเดินเข้ามาวิ่งไปเช็คอินอีดอกตอแหลเวอร์กระเทยเนาะกระเทย เจเบียวันเจี๊ยบขำ ก็จะกลับไปพักผ่อนนะคะก็วันนี้ฝากด้วยนะคะบ่ายโมงนะคะเป็นต้นไปบ่ายโมงบ่ายสองเจอพี่ตองเนาะก็ หลายๆคนช่วยฝากกดแชร์ด้วยนะคะ น่าจะเป็น รอดูดอรูน้ำหวานว่าจะยังไงกับเจเน็ต ถ้าวันนี้ไม่ plan ไม่เปลี่ยนก็ทำงานวันนี้เป็นวันสุดท้ายพรุ่งนี้ตอนเช้ากลับกาฬสินธุ์นะคะ ถ้ามี plan เปลี่ยนเขาจะเพิ่มอีกหนึ่งวันก็จะอยู่อีกหนึ่งวันถ้า plan ไม่เปลี่ยนก็จะกลับพรุ่งนี้ ปวดเอวมันเดาแห้งไม่ได้เล่าจักเทียเจเบียเดางัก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 อยู่ เอาล่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปต่อไปเลย ก็ วันนี้อาจจะไม่ลงคลิปนะคะอาจจะไลฟ์สดตอนนู่นเลยบ่ายโมงนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูก็โอเคแหละเดี๋ยวพี่ตองขับรถกลับไปห้องนางก่อนค่ะ ลาทุกคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ข้าวเช้ากินแล้วค่ะนางเพชรนางพาไปกินอาหารปักใต้เลิศเวอร์อร่อยเวอร์ แบบตั้งแต่ไปอยู่ทุ่งนาน่ะก็ไม่ได้กินอาหารใต้เลยพอได้มากินคราวนี้นางสั่งมา 4-5 อย่างกินไม่หมดเสียดายกับข้าวเวอร์ โอเคค่ะลาแล้วค่ะ